สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันเป็น EP แรกนะครับ ใครที่ชื่นชอบงานจักสานนะครับ หรือว่าจักสานไม้ไผ่นะครับ ชอบจักสานไม้ไผ่นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เพราะว่าการที่เราจะจักสานเป็นนั้น เราก็ต้องรู้พื้นฐานเสียก่อนว่ามันมีลายไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำลายแบบพื้นฐานเลยนะครับ เชื่อว่าใครก็ต้องทำได้ถ้าได้เห็นลายนี้นะครับ ก็คือลายขัดครับ ยกหนึ่งข้ามหนึ่งนะ อันนี้ตอกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตอกนะครับ ตอกไม้ไผ่เนาะ เป็น แล้วก็เอามาจากไม้ไผ่นะครับ มาจักมาเหลาให้เป็นเส้นบางๆอย่างนี้นะครับ นี่เรียกว่าตอกไม้ไผ่ อ่ะไม่ให้การเสียเวลานะครับ มาดูเลยว่า ลายธรรมดาหรือลายพื้นฐานที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือลายอะไรนะครับ นี่ผมขอเรียกว่าลายขัดหรือว่าลาย <coughs> หนึ่งนะครับ ลายนี้ง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องข้าม 2 ยก 2 นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายหนึ่งก็คือ ยกหนึ่งข้ามหนึ่งเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมใช้แนวตั้ง 4 เส้นนะครับ นี่ แล้วก็จะแนวนอนสานเข้าไปเนี่ยนะครับ การจักสานหรือว่าการเนี่ยทำให้ไม้ไผ่หรือตอกของเรานะครับ ให้มันอยู่ติดกันนะครับ เขาจึงเรียกว่าจักสานเนาะ และทำให้เป็นชิ้นงาน ถ้าบางๆอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ติดกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันก็โยกเยกไปมาฮะ มันก็จึงมีลายนะครับ ลายขัดเนาะ ขัดเนี่ยยกหนึ่งข้ามหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ง่ายที่สุดเลย อันนี้ใช่ไหม ใครก็ทำได้นะครับ สลับกันนะครับ ดูเส้นนี้ เส้นแนวนอนนะครับ เส้นนี้อยู่ข้างล่างเส้นนี้เนาะ เส้นนี้อยู่ข้างบนเส้นนี้ มันก็สลับกันไป จากนั้นเส้นที่ 2 เราก็ต้อง เมื่อเส้นนี้มันอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องเส้นนี้ไว้ข้างบนครับ นี่เห็นไหม เรียกว่าละครับ นี่จักสานเรียบร้อย สานเรียบร้อย ขัดเลยนี่ครับ นี่เป็นตาเรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆ ลายพื้นฐาน เห็นไหมนะครับ เส้นนี้อยู่บน เส้นนี้ล่าง บนล่าง อันนี้ก็สลับใหม่นะครับ นี่ก็ไว้ล่างบนเนี่ยครับ ขัดกันไปแบบนี้เลย นี่ ขัดไป ขัดไปแล้วก็จัดระเบียบด้วยนะครับ จัด ช่องไฟหรือช่องห่างให้มันเท่ากันนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ เราต้องมีป๊อกกี้ฉีดน้ำเลยนะครับ ตอกนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไร มันกรอบ มัน ภาษาคำเมืองของมันพลอยนะครับ มันพลอยแล้วมันจะทำให้ตอกของเรามันหักนะ อาจจะพรมน้ำนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อให้มัน ตอกนะมันชุ่มชื้นนะครับ มันชุ่มเนาะ ชุ่มก็จะได้สานง่ายขึ้น เห็นไหมครับ นี่ก็สลับกันเหมือนเดิมเนาะ ก็ นี่ล่างบนล่างบน แล้วอันนี้ก็ต้องเป็นบนล่างบนล่างอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆ เนาะ แล้วแต่เราว่าเราจะเอา ใหญ่ขนาดไหนชิ้นงานของเราใช่ไหมครับ เนี่ยสลับกันไปเลย ง่ายๆ เห็นไหมครับ เป็นตาละนะครับ นี่สวยงาม อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับนี่ ดูปุ๊บทำเป็นปั๊บเลยเนาะ ดังนั้นเมื่อเราสานเนี่ยทางนี้ได้6เส้นละ แล้วก็ กลับมันครับ กลับมัน อย่างนี้ก็ได้นี่ ทำอย่างนี้ต่อครับ นี่เห็นไหมสลับกันเหมือนเดิมครับ ง่ายๆเนาะ ลายนี้ไม่ยากครับ ลายหนึ่งหรือลายขัดธรรมดานี่ไหน สลับขึ้นสลับลงครับ ดูตามเส้นตอกที่มัน อยู่นะครับ ถ้ามันอยู่บนเราก็ต้องเอาเส้นอีกเส้นที่เรากำลังจะสานเนี่ยอยู่ข้างล่าง เห็นไหม บนล่างบนล่างบนล่าง อันนี้ก็จะเป็น ล่างบนล่างบนนะครับ ขัดกันไปขัดกันมา เกิดเป็นลายขัดขึ้นมา ใหม่ อย่างนี้ก็เป็นแล้วครับ นี่ เป็นแล้วครับ จักสานนี่ ใครชื่นชอบ นี่เป็นเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้มันได้เยอะแล้ว เราก็ พลิกอย่างนี้ก็ได้อีกนะ สานได้สลับกันไป ไม่ยากเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก เนาะ เป็นการฝึกสมาธิเราด้วย นี่ เสียงอาจจะคล้ายๆเหมือนเป็นหวัดนะครับ เพราะว่ากำลัง เป็นโควิดหายนะครับ เพิ่งหาย อาการยังหลงเหลืออยู่นะครับ เสียงเหมือน <coughs> เนี่ย เป็นหวัดหรือว่าไอด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่ ลายนี้ลองทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะ นี่ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะมานะครับสาธิต การทำตะกร้าลายเนี่ยลายง่ายๆลายขัดง่ายๆเนี่ยนะครับ นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับลายขัดง่ายๆเนาะ เป็นแล้วยังครับเห็นไหม ใครๆก็ทำได้นะครับดูคลิปแล้วทำเป็นเลยเนาะ ง่ายๆลายขัด เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับ ลายขัดสวยๆนะครับลองทำกันดูนะครับง่ายๆ เนาะ ลองทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลอง ย้อนดูคลิปอีกทีนะครับเพราะว่าลายนี้เป็นลายที่ง่ายมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับรับชมจนจบคลิปเลยนะครับขอบคุณครับผม ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับว่าจะมาสอน หรือแนะนำในการสานลายไหนนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณครับผม